สวัสดีครับ ดูพระเป็นใน 3 นาทีกับผมโอ๋ท่าพระจันทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสมเด็จหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าพระสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ เรามาดูตำหนิแรกกันเลย อันดับแรกนะครับจำพิมพ์ก่อนนะพิมพ์ต้องถูกนะครับ อันดับที่2นะครับ เนื้อต้องใช่นะครับ เนื้อใช่ดูยังไงนะครับ วิธีการดูนะครับพระสมเด็จหลวงพ่อปานนะครับ รุ่นนี้นะเนื้อจะออกอมชมพูหน่อยนะครับ จะออกอมชมพูอ่อนๆแดงๆนะครับ แล้วก็ซอกตรงนี้นะครับ ซอกตามนี้นะครับ ก็จะมีเศษนะครับคราบขี้เบ้าอยู่เห็นไหม เพื่อนเห็นไหมนะครับ ก็จะมีเศษคราบขี้เบ้าอยู่อ่ะเพื่อนดูนะ เห็นไหมเป็นก้อนๆนะครับ จับกันเป็นก้อนๆเลยเพื่อนเห็นไหม นี่ เห็นไหม เห็นไหมประมาณนี้นะครับ นะตำหนิแรกนะครับ1พิมพ์ถูกนะครับ พิมพ์ถูกเนื้อใช่นะครับ เนื้อใช่ดูยังไงก็คือเนื้อจะค่อนข้างแน่นนะครับ เนื้อจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ เนื้อจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับตำหนิที่2นะครับ ดูสันขอบนะครับ ดูขอบขององค์พระนะ ขอบองค์พระตะแคงนิดนึงนะครับ ขอบองค์พระจะค่อนข้างงอนะครับ พระจะค่อนข้างโค้งเห็นไหม นะครับ พระจะค่อนข้างโค้งนะครับ จะไม่ตรงเลยทีเดียว แต่ตรงแล้วแท้ก็มีนะครับนี่ตำหนิที่2ส่วนตำหนิที่3ดูด้านหลังครับ เห็นไหมด้านหลังนี่นะครับถ้าตะแคงนิดนึงนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วเห็นไหมจะมีเส้นสายฝนนะเต็มเลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่บริเวณนี้นะ นี่เต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นะตรงพื้นผิวนะ นะครับ ต่อมานะครับตำหนิที่3นะครับ ในตัวของรูปเหมือนองค์พ่อเนี่ยนะครับ ของหลวงพ่อเนี่ยจะค่อนข้างลึก นะครับ ลึกเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีผมรับเช่านะครับ ดูตามที่ผมบอกนะครับ ดูเป็นแล้วเจอแท้เช่าได้เลยนะครับ1พิมพ์ถูกเนื้อใช่นะครับ ดูนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ใครมีนะ เป็นพระที่ราคาไม่แพงนะครับ เป็นพระที่ราคาไม่แพง ราคาก็จะ สำหรับเล่นกันอยู่ก็ประมาณหลักพันนะครับ พันต้นๆถึงพันกลางๆนะครับ ถ้าแบบนี้ใครมีผมรับเช่านะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับ ช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ คลิปหน้านะครับ เป็นพระองค์ไหนนะครับ เป็นเกจิรุ่นไหน เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ